สวัสดีนะ วันนี้ Thesnonand กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ฉันจะมา cover เพลง เอิมหากฉันตายนะ โอเคนะเพลงนี้มันเพราะดีนะ อืม ฉันโหลดมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ฟังสักเท่าไหร่นะ โอเคนะก็แล้วก็เพิ่งเริ่มร้องจริงจังครั้งแรกนะ โอเคนะเว้นอีกแล้วเดี๋ยวจะโดนด่าสิ ร้อนจริงนะบ้าจังเลย บ้าจริง ฉันร้อน โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะวันนี้อย่าตกใจหนูเห็นเอิมหัวสิงโตใกล้ๆอย่างนี้นะโอเค อย่าช็อกตายก่อนนะ เริ่มเลยแล้วกัน ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันไหน หากวันหนึ่งฉันหลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ โอเคนะ ก็เอาไปฟังกันสั้นๆนะ ก่อนนอน before bedtime นะ โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ นี่จะทำอะไรดีนะฉันไม่ต้องสระผมนะวันนี้ฉันตัวยังไม่ขึ้นเนี่ยโอเคนะ แล้วฉันใส่แว่นทำไมเนี่ยบ้าจริง โอเคนะ โอเคนะ ฉันไปแล้วนะบ๊ายบายนะทุกคน ฝันดีนะอืม